My Buddy Bear สวัสดี คุณหมีที่รัก เขียนโดย Porshenocchio บทนำ ถ้าพูดถึงคาเฟ่เกม คงไม่มีใครไม่รู้จัก Level Up หรอก ใช่ไหม Level Up เป็นคาเฟ่เกมชื่อดังตั้งอยู่ในย่านชุมชนแสนคึกคัก ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน ผนังภายในเป็นปูนเปลือยขัดมันสีธรรมชาติ โดยรอบถูกตกแต่งด้วยท่อเหล็ก ลากยาวไปทั่ว ให้อารมณ์ดิบสไตล์ลอฟท์ ที่เห็นจะโดดเด่น คงเป็นการใช้กระจกบานยักษ์ แบ่งเป็นห้องๆอย่างชัดเจน เพื่อเพิ่มความโมเดิร์นมากขึ้น เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเป็นสี earth tone ขึ้นชื่อว่าเป็นคาเฟ่เกม มันจะขาดเกมไม่ได้เลย ถูกไหม หากคุณเดินเข้ามาในร้าน ฝั่งขวามือจะเป็นโซนคอมพิวเตอร์ที่บรรจุเกมออนไลน์สุดฮิตในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ไว้มากมาย เรียกได้ว่าอยากเล่นเกมไหน ร้านเราก็มีให้เสพหมดทุกเกม ตอบโจทย์สุดๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบคลิกเมาส์ให้เมื่อยนิ้วแล้วก็ คุณแค่เดินไปฝั่งซ้ายของร้าน คุณจะพบกับห้องเกมคอนโซลย่อยๆ เรียงกันอยู่ห้าห้อง เลือกได้เลยว่าคุณชอบเล่นเกมอะไร ไม่ว่าจะเป็น PlayStation เราก็มี Xbox One ก็มา หรือ Wii U เราก็พร้อมให้บริการ พูดเลยว่าครบครัน ที่สำคัญ ถ้าใครเล่นเกมจนท้องร้อง เชิญเดินมาที่ห้องโถงเลยจ้า เร่เข้ามา เพราะทางร้านมีเคาน์เตอร์เบเกอรี่เล็กๆให้บริการอยู่ เพียงแค่เดินมาสั่งเมนูที่ชื่นชอบ กับพนักงานสาวที่นั่งหน้ามุ่ยเป็นตูดเด็กอยู่ประจำเคาน์เตอร์ ก็สามารถเล่นเกมไปด้วย ท้องอิ่มไปด้วยได้ ไม่มีการขาดสารอาหารช็อกตายคาหน้าจอแน่นอน และพนักงานสาวหน้ามุ่ยที่ว่านั่นก็คือ ฉันเอง พี่สาวพี่สาว ผมจะเติมชั่วโมงเกมสามชั่วโมงครับ เสียงเล็กๆของเด็กผู้ชาย เรียกให้ฉันเงยหน้าขึ้นมอง หลังจากนั่งเขี่ยหน้าจอโทรศัพท์ไปมาด้วยอารมณ์เบื่อ ตรงเคาน์เตอร์เบเกอรี่ได้ไม่กี่นาที น้องต้องเดินไปเติมที่เคาน์เตอร์ตรงประตูทางเข้านะจ๊ะ ฉันชี้โบ๊ชี้เบ๊ไปทางประตูเข้าร้าน ตั้งใจจะก้มหน้าสนใจหน้าจอโทรศัพท์เหมือนเดิม ทว่า แต่พี่เขา เด็กน้อยนิ่วหน้า ก่อนจะชี้นิ้วไปยังเคาน์เตอร์ที่ฉันหมายถึง มันเป็นเคาน์เตอร์สำหรับเติมเงิน หรือสมัครสมาชิกนั่นแหละ เวลาใครต้องการเติมชั่วโมงเกม หรือสอบถามเรื่องเกม ต้องเป็นเคาน์เตอร์ตรงนั้น ไม่ใช่เคาน์เตอร์ขายเบเกอรี่ของฉันตรงนี้ นอกจากตั้งใจจะมาเติมอาหารลงท้องน่ะนะ ที่สำคัญ ฉันไม่มีความรู้เรื่องเกมอะไรทั้งสิ้น จะให้มาตอบคำถามเกี่ยวกับเกมอะไรพวกนั้น ฉันตอบไม่ได้หรอก แต่พอหันไปมองตามนิ้วเล็กๆของเด็กผู้ชายตรงหน้า ก็พบว่าไอ้เจ้าของร้านเกมตัวดีกำลังนั่งสับประงกอยู่ แอบหลับอีกแล้วนะพี่มะตูม เห็นแบบนี้ก็อดหมั่นไส้ไม่ได้ ฉันเอี้ยวตัวไปหยิบขวดน้ำที่เหลือน้ำอยู่พร่องขวดขึ้นมา เด็กผู้ชายตรงหน้า อ้าปากทำท่าจะถาม ฉันเลยยกนิ้วชี้ขึ้น แตะริมฝีปากตัวเอง เป็นเชิงบอกให้เด็กน้อยเงียบ ก่อนจะหันกลับมาลองเหวี่ยงแขนไปข้างหลัง เพื่อเล็งเป้าหมายอยู่สองสามที จากนั้นก็ส่งมันลอยข้ามห้องไป ฟิว โป๊ก เป็นไปตามคาด ขวดน้ำลอยลิ่วไปกระแทกเข้าที่หัวของเป้าหมาย เต็มเต็ม โอ้ย คนหัวทองสว่างทะลึ่งตัวลุกขึ้นโวยวายลั่นร้าน จนลูกค้าบางคนหันไปมองด้วยความตกใจ พอเห็นปฏิกิริยาตื่นตูมของเจ้าของร้านแล้ว ฉันก็หลุดขำออกมาอย่างห้ามไม่ได้ สมน้ำหน้า ฝีมือแกใช่ไหมส้มซ่า ได้ยินไม่ผิดหรอก ส้มซ่าคือชื่อของฉัน ที่มาที่ไปก็มาจากแม่ฉันเอง ที่ตั้งใจตั้งชื่อลูกให้เป็นผลไม้ แถมยายยังเห็นดีเห็นชอบ เลือกต้นส้มซ่าที่ปลูกอยู่หลังบ้าน มาตั้งเป็นชื่อฉันซะเลย จริงๆคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักส้มซ่ากันหรอก มันเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งที่ผลจะรสเปรี้ยวๆ คล้ายมะนาว แถมยังอัดแน่นไปด้วยสรรพคุณต่างๆนานา เห็นว่าเป็นสมุนไพรด้วยแหละ
Sample complete. Ready to continue?